คนที่ไปซื้อมะพร้าวน้ำหอมได้น้ำหวานมาปลูกก็เลยว่าโดนหลอกใช่ไหมครับ
ด้านนี้ปลูกตรงใช่ค่ะค่ะก็คือต้นใหญ่เนี่ยค่ะ
อันนี้ท่วมหัวแล้วนะเนี่ย
ตุ้ม <laughs> เจ้าของสวนตัวช้าค่ะ
ครับผม โอ้โห
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดวงจำปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จิตรค่ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้ วันนี้พาเรามาชมอะไรครับ
วันนี้พามาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะพี่จิตรอันนี้จะเป็นเรียกว่าตั้งไว้ว่าชื่อปุ๊กกะลานครนะคะ
ปุกลานคร
ค่ะสวนมะพร้าวน้ำหอมแท้100%ค่ะ
เอาเห็นใส่เสื้อมาด้วย
ค่ะใช่ค่ะหันหลังค่ะ
หันหลัง
<laughs> เสื้อทีมค่ะ <laughs> ค่ะเป็นปุ๊กกะลานครค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสาขา2ค่ะพี่จิตรก็คือว่าปุ๊กมีที่สวนอินทผลัมค่ะ
นี่ ครับ
อันนี้จะเป็นแปลงที่2ค่ะก็คือเอามะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ครับ
เป็นพันธุ์ต้นเตี้ยค่ะที่เราจะรู้จักกันก็คือพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยได้พันธุ์แท้มาจากทาง บ้านแพ้วค่ะค่ะก็คืออันนี้ปุ๊กได้ต้นพันธุ์ที่เขาเรียกว่า มะพร้าวน้ำหอมหอมยันรากรากกลิ่นใบเตย
อัน
อันนี้แท้ๆเลยค่ะใช่ค่ะของแท้เลยค่ะก็คือว่าปุ๊กไปหาคือด้วยจากการที่
นี้ของแท้ใช่ไหม แต่คัดเองใช่ไหมครับคัดเองใช่ไหม
คัดเองเลยค่ะก็คือค่ะใช่ค่ะก็คือศึกษาทฤษฎีเยอะหาข้อมูลจากท่านผู้รู้ค่อนข้างเยอะค่ะก็เลือกตั้งแต่ว่าตัวแม่พันธุ์ค่ะต้นแม่พันธุ์นะคะอายุไม่ต่ำกว่า15ปีแล้วก็เอาลูกมาเพาะรากของตัวต้นพันธุ์ที่จะเรามาปลูกอะค่ะรากจะต้องมีสีออกสีนวลๆค่ะแล้วพอตัดรากออกมาดมค่ะ
คัดเอง ครับ ครับ ครับ
จะได้กลิ่นหอมใบเตยเลยค่ะอันนี้ก็คือต้นพันธุ์ที่คัดมาของแท้ๆเลยค่ะ
อืม อ๋ออันนี้ไปพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้วค่ะก็คือ
มีอยู่จริงใช่ไหมครับ
มีอยู่จริงค่ะต้นพันธุ์ที่แปลงที่เพาะต้นพันธุ์และเป็นของแท้
หอมยันราก
หอมยันรากกลิ่นใบเตยมีอยู่จริงค่ะเพราะปุ๊กเอามาแล้วก็ปุ๊กเอามาประมาณ
อืม อืม
2,000 กว่าต้นนะคะพี่จิตรค่ะแล้วก็เอามาพักต้นไว้ก่อนที่เราจะลงแปลงค่ะ
ครับ ครับ
ก็ระหว่างที่เราพักต้นเนี่ยระหว่างที่เราเตรียมพื้นที่ปลูกอะค่ะมันก็มีรากใหม่ออกมา
ครับ
ก็ตัดรากใหม่ลองดมด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็มีกลิ่นใบเตยทุกต้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็คือไม่ได้ปลูกใบเตยรอบ ข้างๆนะ <laughs> หอมใบเตยมาจากตัวเขาเองจริงๆเลยมันมี2แบบค่ะขออนุญาต
อ๋อ <laughs> ครับ
แนะนำว่ามันมี2แบบมีน้ำหอมกับมีน้ำหวานค่ะ
อ๋อ
ค่ะมะพร้าวที่เราเห็นเหมือนกันเนี่ยค่ะแต่มันมีน้ำหอมกับมีน้ำหวานค่ะ
อ๋อถ้าเราไม่อยากโดนหลอกเราควรศึกษา
ถ้า ใช่ค่ะก็คือแปลงที่เราไปซื้อต้นพันธุ์เนี่ยค่ะเขาก็จะมีต้นที่เขาต้นใหญ่แล้วแล้วก็มีลูกแล้วออกทลายลูกอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ขอเขาลองชิมเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะแบบ ตัวต้นน้ำหอมเนี่ยกลิ่นหอมออกมาจากตอนที่เราเฉาะเปิดเลยค่ะ
อืม
ค่ะมีกลิ่นหอมจริงออกมาเลยค่ะลอยออกมาเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำหวานนี่ก็ไม่มีกลิ่นนะคะคือปุ๊กก็ทราบแค่2อย่างเนาะมีน้ำหอมกับน้ำหวานแต่ถ้าน้ำหวานเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
จะไม่มีกลิ่นค่ะแต่ความหวานเนี่ยหวานแสบคอเลยค่ะชิมปุ๊บนี่หวานแสบคอเลยค่ะไม่ต้องใส่น้ำตาล
อ๋อแสดงว่าคนที่ไปซื้อมะพร้าวน้ำหอมได้น้ำหวานมาปลูกก็เลยว่าโดนหลอกใช่ไหมครับ
ก็อาจจะอย่างนั้นหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะค่ะเพราะว่า
อ๋อ
บางทีแล้วน้ำหวานเนี่ยน้ำหวานจริงๆเลยที่ออกมาจากต้นแล้วหวานเลยเนี่ยมีอยู่จริงค่ะหวานคือหวานแสบคอเลยนะไม่ใช่แบบว่าเอาสลิงใส่น้ำตาลไม่ใช่นะคะค่ะมีจริงค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ มีจริงแต่ว่าจะไม่หอมเท่าน้ำหอมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะกลิ่นจะไม่หอมค่ะแต่ว่าความหวานนี่หวานมากค่ะ
ครับ แล้วส่วนคุณปุ๊กนี่เป็น
ค่ะ ปุ๊กเป็นน้ำหอมค่ะเป็นน้ำหอมค่ะน้ำหอมใบเตยค่ะที่เขาเรียกกันว่าพันธุ์ต้นเตี้ยอะไรนั่นนะคะ
น้ำหอมเนาะ ครับ เอ๊ะเห็นทำไมปลูกคู่กันนะครับมันเป็นต้นคู่คือหมายความว่าไง
ค่ะ อันนี้ต้นคู่ก็คือตอนที่เขา ทางแปลงเขาเอาต้นพันธุ์มาเพาะต้นพันธุ์นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บก็คือว่ามันออกมาเป็นสองต้นในกะลาเดียวกันค่ะค่ะปุ๊กก็เลย
ครับ
ขอมาทดลองปลูกค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะมันจะเป็นต้นคู่ตั้งแต่คือมันเป็นกะลาเดียวกันเลยนะคะเนี่ยค่ะถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะเป็นกะลาเดียวกันเลยค่ะค่ะแล้วก็ตอนที่เขางอกอะค่ะตอนที่เป็นต้นพันธุ์เขางอกออกมาสองต้นค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
ทีนี้หลายๆคนเขาก็บอกว่าถ้าปลูกเนี่ยมันจะไม่โตค่ะเพราะว่ามันจะแย่งอาหารกันเราก็เลยมองว่าไม่เป็นไรแปลงเราเองเดี๋ยวเราเอามาทดสอบค่ะเนี่ยค่ะก็เลยทดสอบให้เห็นว่า
ครับ ครับ แต่ว่าผมว่ามันโตนะ
ต้นคู่ ต้นคู่ก็โตค่ะโตทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าอนาคตก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแฝดด้วยกันไปถึงนานแค่ไหนค่ะค่ะก็เลยแบบว่าทดลองดูค่ะ
ครับ
กะลาเดียวแต่ว่ามีสองต้นค่ะ
ครับ อันนี้ปลูกนานยังครับเนี่ย
ต้นใหญ่ อันนี้ลงดินได้เข้าเดือนที่9ค่ะ
เดือนที่9โอ้โห
เดือนค่ะเข้าเดือนที่ 9ค่ะ
จับให้ดูหน่อยครับจับให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ
คนต้นครับจับคนต้นดู
โคนต้นนะคะเนี่ยค่ะ
ครับผม
อุ้งมือปุ๊กสองมืออ่ะ
โอ้โห
ก็ประมาณนี้แล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอุ้งมือสองมือ
นี่8 เดือนกว่า
ถ้าแบบว่าตรง ค่ะอุ้งมือสองมือเนี่ยค่ะ
ๆโอ้โห
ได้เท่านี้แล้วค่ะ
ขนาดไม่ใส่เคมีนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เคมีเลยค่ะก็คือว่าเราอาศัยใช้ขี้ไก่แกบค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ อย่างที่เราเห็นหญ้าเยอะๆเนี่ยเพราะความที่ว่าปุ๊กไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลย
ครับ
ค่ะก็อาศัยว่าใช้ คนงานตัดบ่อยหน่อยค่ะ
ครับ
ก็เอารถไถใส่ตัว <coughs> ตัวโรตารี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็วิ่งเลยเพราะว่าแปลงใหญ่
อ๋อ
ค่ะแล้วก็คือตัดหญ้าบ่อยหน่อย
ครับ
ค่ะแล้วก็ให้ต้นคือเราปุ๊กต้องการให้แบบว่ามันปลอดภัยในอนาคตด้วยค่ะทั้งคนดูแลด้วยแล้วก็ทั้งผู้บริโภคด้วยค่ะ
ครับ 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 อันนี้ระบบน้ำใช้แบบไหนครับผม
ระบบน้ำของที่นี่ปุ๊กใช้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ก็คือเป็นน้ำบาดาลค่ะน้ำบาดาล
อ๋อด้าน อันนั้น ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ด้านนั้นจะเป็นโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ
เราจะประหยัดค่าพลังงานค่าไฟฟ้านะคะก็คือปุ๊กเจาะบ่อบาดาลค่ะอันนี้ก็เจาะกันความลึก62เมตร
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ทำสระน้ำไว้ ก็เอาน้ำขึ้นมาพักในสระค่ะแล้วก็ใช้ดูดน้ำจากสระ
ครับ
ขึ้นมารดต้นไม้อีกทีหนึ่งค่ะนี่ก็คือว่าปุ๊กจะ ดึงน้ำจากบ่อบาดาลนะคะขึ้นมาพักไว้ในสระค่ะพอพักไว้ในสระเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ตัวหอยโข่งค่ะ สูบน้ำเข้าไปเพื่อรดน้ำต้นไม้ค่ะ
ครับอ๋อมันถ้า จากโซลาร์เซลล์มันจะไม่มีแรงดันขึ้นไปใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้ปั๊มหอยโข่งเพื่อดัน
ใช่ ใช้ปั๊มหอยโข่งช่วยอีกทีหนึ่งแต่คือปั๊มหอยโข่งก็ใช้ตัวโซลาร์เซลล์เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าการทำงานตอนที่เราสูบน้ำขึ้นมาใช้ submerse ปั๊มน้ำอะค่ะ
อ๋อดัน อ๋อ ครับ
ก็จะใช้สูบน้ำขึ้นมาก่อนพอสูบน้ำเสร็จปุ๊บอะค่ะแล้วเราก็ถึงจะเปลี่ยนระบบ ไปเข้าที่เครื่องหอยโข่งค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะแต่ก็คือใช้โซลาร์เซลล์ชุดเดียวกัน
เพื่อจ่ายน้ำเนาะ ครับ
ค่ะก็คือจะประหยัดค่าไฟฟ้าไปได้เยอะมากเลยค่ะเยอะมากค่ะ
อ๋อครับ โอ้โห
ค่ะ
ตรงนี้กี่ไร่ครับผม
ที่นี่แปลงนี้10 ไร่ค่ะ
10 ไร่
ค่ะ
ลงได้กี่ต้นครับตรงนี้
ประมาณ คือแปลงนี้ปุ๊กลงประมาณ300กว่าต้นคือปุ๊กล
300กว่าต้น
งไม่ได้ลงเต็มพื้นที่ค่ะค่ะก็คือที่นี่แปลงนี้จะใช้ช่องว่างประมาณ6
อืม
เมตรกว่าๆค่ะ ค่ะก็คือไม่ต่ำกว่า6 เมตร
ครับ
ค่ะ6 เมตร6 เมตร6 เมตรถึง6 เมตรครึ่งค่ะแล้วก็ปลูกสลับฟันปลาค่ะค่ะแปลงนี้ก็เลยจะดู
อ่า ครับ
กระจายหน่อยค่ะ
ครับ แล้ว
ค่ะ
หลุมล่ะครับเราเตรียมหลุมยังไง
อ๋อของปุ๊กที่นี่ปุ๊กใช้วิธีการ ขุดหลุมนะคะปุ๊กขุดลงไปเนี่ยประมาณ1
ครับ
ส้วงศอกค่ะ
อ๋อประมาณ50เนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เอาขี้ไก่แกบค่ะรองก้นหลุมกับฟางข้าวฟางแห้งนะคะแล้วก็คลุกกับดินเก่าค่ะคลุกก่อนแล้วก็ที่นี่ก็คือปุ๊กใช้วิธีการทำเบิร์มขึ้นมาค่ะถ้าเกิดว่าตอนที่หญ้า
ครับ ครับ อืมคือ ยกโคกนิดนึง
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะพอดีหญ้ามันขึ้นมาบังอะนะคะคือเราวิธีใช้ยกขึ้นมาเพื่อที่เวลาฝนตกมันก็จะได้ไม่แฉะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราให้น้ำเยอะๆเนี่ย มันก็จะได้แบบไม่ไปขังมากอย่างนี้ค่ะคือปุ๊กก็
ครับ
คือจริงๆไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรแต่ว่าอาศัยว่าเอ๊ะวิธีนี้น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าจริงๆหลุมเรามันก็ต้องยุบลงไปอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราผสมฟางเข้าไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะผสมฟางเข้าไปด้วยค่ะแล้วก็ยกขึ้นมา
การยกโคกขึ้นมาก็เผื่อไว้เวลามันยุบลงก็จะได้ไม่
ค่ะ ค่ะจะได้มันจะได้ไม่ไปทับโดนที่คอต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 จะได้เสมอดินพอดี
ใช่ค่ะ
ในอนาคตเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ
บรรยากาศดีค่ะมีภูเขารอบเลยค่ะพี่จิตรลองดูบรรยากาศรอบด้านได้
โอ้โห ฝั่งนี้ภูเขานะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ดูดูดู
ลองดูค่ะภูเขารอบตัวเลยค่ะอ่ะค่ะเนี่ยค่ะภูเขาเป็นภูเขาเป็นแบบพาโนรามามากค่ะที่นี่ค่ะ
วนวนมา โอ้ย สั่งมาเกือบ2,000ต้นทำไมแปลงนี้
อ๋อ
100 ต้นแสดงว่า
จริงๆแล้วมีอีกแปลงหนึ่งค่ะ
มีอีกแปลงหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวต้องพาไปดูอีกแปลงหนึ่งค่ะเป็นแปลงที่3ค่ะเป็นปุ๊กกะลานครสาขา3ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงนั้นก็มีอะไรน่าสนใจเยอะอยู่ค่ะแปลงนั้นเป็นแปลงใหญ่ค่ะ
โอ้โห เหรอ แปลงนั้น เหรอ โอ้โห
ค่ะประมาณ42ไร่ค่ะแปลงนั้นก็จะได้อีก
42 ไร่
ค่ะที่นั่นก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ
โอ้โห ครับ
ค่ะที่นี่จะเป็นบรรยากาศเป็นภูเขารอบตัวแล้วก็ออกเป็นแนวแบบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นเทือกเขาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่นู่นก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะค่ะเดี๋ยวต้องพาไปเที่ยวชมที่นู่นด้วยค่ะ
ครับ ครับ แสดงว่าเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดใน
<chuckles>
อำเภอภักดีชุมพล
ภักดี ถ้าเรียกอย่างนั้นก็น่าจะได้ค่ะเพราะว่าในภักดีชุมพลยังไม่มีใครทำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
น่าจะได้เนาะ ครับ
ค่ะก็เลยทำคือจริงๆปุ๊กตั้งใจจะทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะทำให้เป็นแปลงเรียนรู้เพราะว่าอยากจะผสมผสานอย่างอื่นเข้ามาปลูกด้วยค่ะเพียงแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการที่เราเพิ่งเริ่มต้นค่ะก็อาจจะ
ครับ ครับ
ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่านี้8 เดือนกว่าๆก็ถือว่าต้นใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรามาดูต้นนี้กันอันนี้อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะอันนี้ฝั่งนี้ก็
อันนี้ปลูกตรงใช่ไหมครับ
ด้านนี้ปลูกตรงใช่ค่ะค่ะก็คือต้นใหญ่
อันนี้ท่วมหัวแล้วนะเนี่ย
เนี่ยค่ะ ตุ้ม
ครับผม
<laughs> เจ้าของสวนตัวช้าค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคอมันเนี่ยค่ะพี่จิตรคะเนี่ยค่ะโอบก็เท่าๆกันเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะเท่าๆกันเลยค่ะ
คอใหญ่มากเลยนะครับนี่
เนี่ยค่ะ คอใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะใหญ่กว่ากำปั้นปุ๊กอีกค่ะ
โอ้โห
อันนี้ทฤษฎีปลูกตรงค่ะอันนั้นเมื่อกี้ทฤษฎีปลูกเอียงค่ะ ก็เลยพิสูจน์ให้ดูว่าตอนที่พอต้นมันเริ่มติดแล้วค่ะก็โตเท่ากันค่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ค่ะ